จะอร่อยค่ะ เพราะว่าแป้งเขาจะกรอบ แต่ว่าถ้าทอดไว้ สักพักอะค่ะ เนื้อแป้งเขาก็จะแข็งนะคะ อืม ง่ายๆ กิโลแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็วันนี้เป็นวันเสาร์ ลูกสาวหยุดไม่ได้ไปโรงเรียน ก็เลยทอดนะคะ ปอเปี๊ยะทอดนะคะทุกคน กรอบๆ อร่อย ถ้าน้ำจิ้มเยอะๆนะคะ แบบ จุ่มให้ชุ่มๆนะคะ แล้วก็เอา อร่อยค่ะ เอาผัก มาพันกรอบๆอ่ะ จะอร่อยมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าวันนี้สุมาพรไม่มีผักเลยนะคะ ไม่มีผักเลย แล้วก็ คือซื้อมาเป็น ปอเปี๊ยะทอดกรอบๆแล้วกินเลยในตู้เย็นแล้วก็มาทำนะคะ คน กาแฟ เป็นวุ้นเส้นอยู่ข้างในแล้วก็ มีปูอัดนะคะ ก็มีหมูสับ ข้างนอกวันนี้แดดจัดมากเลยนะคะทุกคน ก็จะอร่อยค่ะ เพราะว่าแป้งเขาจะกรอบ แต่ว่าถ้าทอดไว้ สักพักอะค่ะ เนื้อแป้งเขาก็จะแข็งนะคะ เป็นวุ้นเส้นอยู่ข้างในแล้วก็ มีปูอัดนะคะ ก็มีหมูสับ ไม่ได้ ทอดให้ดูตอน ตอนทำนะคะทุกคน ปอเปี๊ยะทอดกรอบๆแล้วกินเลย อืม ง่ายๆ ข้างนอกวันนี้แดดจัดมากเลยนะคะทุกคน อยู่ในตู้เย็นแล้วก็มาทำนะคะ ไม่ได้ ทอดให้ดูตอน ตอนทำนะคะทุกคน นะคะขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมคลิปจนจบนะคะสมพรขอบคุณมากค่ะ นะคะ ก็ ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็อยากกินก็เอามาทอดค่ะไม่ได้ทำสดใหม่นะคะทุกคน คน กาแฟนะคะ ก็ ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็อยากกินก็เอามาทอดค่ะไม่ได้ทำสดใหม่นะคะทุกคน เลยจะอร่อยค่ะเพราะว่าแป้งเขาจะกรอบแต่ว่าถ้าทอดไว้ สักพักอะค่ะ เนื้อแป้งเขาก็จะแข็งนะคะ นะคะ ก็ ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็อยากกินก็เอามาทอดค่ะไม่ได้ทำสดใหม่นะคะทุกคน ข้างนอกวันนี้แดดจัดมากเลยนะคะทุกคน นะคะขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมคลิปจนจบนะคะสมพรขอบคุณมากค่ะ ผัก มาพันกรอบๆอ่ะจะอร่อยมากกว่านี้นะคะแต่ว่าวันนี้สมพรไม่มีผักเลยนะคะไม่มีผักเลยแล้วก็ คือซื้อมาเป็น นะคะ ก็ ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็อยากกินก็เอามาทอดค่ะไม่ได้ทำสดใหม่นะคะทุกคน อร่อยค่ะ ปอเปี๊ยะทอดกรอบๆแล้วกินเลยกิโลแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็วันนี้เป็นวันเสาร์ลูกสาวหยุดไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยทอดนะคะ ปอเปี๊ยะทอดนะคะทุกคน กรอบๆไม่ได้ ทอดให้ดูตอน ตอนทำนะคะทุกคน ถ้าน้ำจิ้มเยอะๆนะคะ แบบ จุ่มให้ชุ่มๆนะคะแล้วก็เอานะคะขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมคลิปจนจบนะคะสมพรขอบคุณมากค่ะ นะคะ ก็ ซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็อยากกินก็เอามาทอดค่ะไม่ได้ทำสดใหม่นะคะทุกคน ถ้าน้ำจิ้มเยอะๆนะคะ แบบ จุ่มให้ชุ่มๆนะคะแล้วก็เอา วันนี้ไม่มีผักนะคะ วันนี้ไม่มีผักนะคะ ก็ยังไม่รู้จะทำอะไรก็นี่นะคะ ของนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมคลิปจนจบนะคะสมพรขอบคุณมากค่ะ ถ้าน้ำจิ้มเยอะๆนะคะ แบบ จุ่มให้